เคยเป็นกันไหมคะ คือแบบเวลาเราหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็บ่นลอยๆอะค่ะว่าแบบ เออ อยากกินอะไรจังเลย แล้วแค่แป๊บเดียวอีก 5 นาทีต่อมา ฟีดในโซเชียลมีเดียคือเต็มไปด้วยโฆษณาร้านอาหารนั้นเลยค่ะ บางทีก็แอบคิดนะคะว่า เอ๊ะมือถือเรามันอ่านใจได้หรือเปล่า หรือว่ามีใครแอบฟังเราอยู่
<laughs> เป็นความรู้สึกที่หลายคนเจอเลยครับ แต่ว่าเบื้องหลังความสามารถที่เหมือนจะรู้ใจเราไปหมดเนี่ยนะครับ มันคือปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เรียกกันว่า AI นั่นเองครับ
อ๋อ AI นี่เอง
ครับ มันไม่ได้อ่านใจเราหรอก แต่ว่ามันเก่งมากในการเรียนรู้จากพฤติกรรมของเรา จนคาดเดาสิ่งที่เราน่าจะสนใจได้แบบแม่นยำอย่างน่าทึ่งเลย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แสดงว่ามันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะเนี่ย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้แหละค่ะ กับหัวข้อการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อคุณภาพชีวิต ซึ่งเราได้แหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากเลย เป็นเอกสารประกอบการเรียนจากมหาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดที่ตั้งใจทำมาให้นักศึกษาทั่วไป คือคนที่ไม่ใช่สายเทคโนโลยีโดยตรงเนี่ยได้เข้าใจง่าย ๆ เป้าหมายของเราก็คือการสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาดูว่า จริง ๆ แล้ว AI คืออะไรกันแน่ แล้วเราจะอยู่กับมันอย่างฉลาด แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดได้ยังไง โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า พอพูดถึง AI เนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงหุ่นยนต์ล้ำๆในหนังไซไฟ แต่จริง ๆ แล้วแนวคิดนี้มันมีมานานแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
นานมากครับ ในเอกสารชี้ให้เห็นเลยว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงปี 1950 เลยทีเดียว โดยนักคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชาวอังกฤษอลันทูริง เขาเป็นคนตั้งคำถามสำคัญที่จุดประกายทุกอย่างขึ้นมาเลยครับว่า เครื่องจักรสามารถคิดได้หรือไม่ Can machines think?
โห
คำถามง่ายๆ แค่นี้แหละครับ ที่กลายเป็นรากฐานของการวิจัยแล้วก็พัฒนา AI มาจนถึงทุกวันนี้เลย
แค่คำถามเดียวเปลี่ยนโลกได้เลยนะเนี่ย แล้วถ้าจะให้นิยามคำว่า AI แบบบ้านๆที่สุดเลยนะคะ มันคืออะไรเหรอคะ
ถ้าให้ง่ายที่สุดนะครับ AI คือความพยายามสร้างให้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักร ให้มันมีความสามารถคล้ายๆ มนุษย์เรานี่แหละครับ โดยเฉพาะความสามารถทางสติปัญญา อย่างเช่นการเรียนรู้ การให้เหตุผล การแก้ปัญหา
ค่ะ
หรือแม้แต่การเข้าใจภาษา การมองเห็น ซึ่งปกติแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้สมองของมนุษย์ทำทั้งนั้นเลย
พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ แต่ในเอกสารมีการแบ่งประเภทของ AI ไว้ด้วยใช่ไหมคะ เพื่อให้เราเข้าใจว่า AI ที่เราใช้กันอยู่กับ AI ในหนังมันต่างกัน
ใช่ครับ เขาแบ่งเป็น 2 ระดับที่ชัดเจนมากเลยครับ 1 คือ narrow AI หรือบางทีก็เรียกว่า weak AI
AI แบบแคบ
ใช่ครับ AI แบบแคบนี่คือ AI ทั้งหมดที่เราใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันเลย มันถูกสร้างมาให้เก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แบบโดยเฉพาะเลย เช่น AI ที่ใช้แปลภาษาหรือ AI ที่ตรวจจับใบหน้าเพื่อปลดล็อกมือถือ
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือว่า AI ที่แนะนำเพลงให้เราในแอปสตรีมมิ่ง คือมันเก่งมากในงานของมันนะ แต่ถ้าให้มันไปทำงานอย่างอื่นที่ไม่ได้ถูกสอนมา มันก็ทำไม่เป็นเลย
เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสุดๆ ไปเลย แต่ทำอย่างอื่นไม่เป็น
ถูกต้องครับ ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือ General AI หรือ Strong AI
AI แบบทั่วไป
ครับ อันนี้แหละคือ AI ที่เราเห็นในหนังที่มีความฉลาดรอบด้าน เทียบเท่าหรืออาจจะเหนือกว่ามนุษย์
ค่ะ
สามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจงานอะไรก็ได้ที่มนุษย์ทำได้ ซึ่งต้องย้ำนะครับว่า ณ ปัจจุบันเนี้ย General AI ยังคงเป็นแค่แนวคิด และก็อยู่ในขั้นของการวิจัยเท่านั้นครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่อยากให้เข้าใจตรงกันก็คือ AI ที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยทุกวันเนี้ยเป็นแค่เครื่องมือที่ฉลาด ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีความคิดจิตใจเป็นของตัวเอง
โอเค ชัดเจนเลยค่ะว่ามันคือเครื่องมือที่เก่งเฉพาะด้าน แต่คำว่า AI มันก็ยังดูกว้างมากๆอยู่ดีนะคะ เหมือนเราพูดคำว่ายานพาหนะ ซึ่งก็มีตั้งแต่จักรยานยนต์ไปจนถึงเครื่องบินเจ็ต ในโลกของ AI มันมีประเภทย่อยๆ ที่แตกต่างกันขนาดนั้นเลยไหมคะ
คำใหญ่ที่ครอบคลุมศาสตร์ย่อยๆ หลายแขนงเลย ซึ่งในเอกสารเนี่ยได้หยิบยกมา 4 แขนงหลักๆ ที่เราเจอกันบ่อยๆ ครับ ก็คือ Machine Learning Natural Language Processing หรือ NLP Computer Vision แล้วก็ Robotics ทั้ง 4 อย่างนี้เหมือนเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ AI ทำงานได้ครับ
แล้วมันทำงานร่วมกันยังไงเหรอคะ ฟังดูซับซ้อนจัง
จริง ๆ แล้วเราเห็นการทำงานร่วมกันของมันอยู่ทุกวันเลยครับ ยกตัวอย่างง่าย ๆ ที่หลายคนน่าจะมีที่บ้าน คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะ
อ๋อ ค่ะ
มันคือการรวมร่างของศาสตร์พวกนี้เลยครับ Robotics ก็คือตัวหุ่นยนต์เองที่มันเคลื่อนที่ได้ Computer Vision ก็คือเซ็นเซอร์ที่เปรียบเสมือนตาของมันทำให้มันมองเห็น สแกนแผนผังห้องได้ ไม่ให้วิ่งชนกำแพงหรือตกบันได
ค่ะ
และหัวใจสำคัญเลยก็คือ Machine Learning ที่ทำให้มันเรียนรู้และจดจำแผนผังบ้านของเราได้ ยิ่งใช้นานเท่าไหร่ มันก็ยิ่งฉลาดขึ้น รู้ว่าตรงไหนมีฝุ่นเยอะ หรือตรงไหนไม่ควรเข้าไป
โอ้โห พอเห็นภาพแบบนี้แล้ว เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน เรื่อง NLP หรือการเข้าใจภาษามนุษย์ก็น่าจะอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมคะ อย่างเวลาเราสั่งงานด้วยเสียง
ถูกต้องเลยครับ ถ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นไหนรับคำสั่งเสียงได้ นั่นก็คือการนำ Natural Language Processing หรือ NLP เข้ามาใช้ทำให้มันเข้าใจคำสั่งของเรา
อืม
เช่น ไปทำความสะอาดห้องครัว แบบนี้เป็นต้นครับ
เรื่อง NLP นี่ยิ่งใกล้ตัวเลยค่ะ เวลาดิฉันพิมพ์แชทคุยกับเพื่อน แล้วมือถือมันเดาคำที่เราจะพิมพ์ต่อได้ถูกเป๊ะๆ บางทีก็แอบหลอนเหมือนกันนะคะว่ามันรู้ใจเราขนาดนั้นได้ยังไง
<laughs> นั่นแหละครับ NLP ที่เรียนรู้รูปแบบการพิมพ์ของเรา หรืออย่างผู้ช่วยอัจฉริยะในมือถืออย่าง Siri หรือ Google Assistant ที่เราคุยโต้ตอบด้วยได้ ก็คือผลลัพธ์โดยตรงของ NLP
ที่ทำให้คอมพิวเตอร์กับมนุษย์เราสื่อสารกันรู้เรื่อง
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แสดงว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราหมดแล้วจริง ๆ ในเอกสารก็มีกิจกรรมสนุก ๆ ให้นักศึกษาลองทำด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเป็นการบ้านให้ไปลองคุยกับ AI ในมือถือตัวเอง
ใช่ครับ เป็นกิจกรรมที่น่ารักดี คือให้ลองใช้ผู้ช่วยอัจฉริยะทำเรื่องง่าย ๆ แต่มีประโยชน์ เช่น ลองสั่งว่านำทางไปที่เทศบาลตำบลหนองหลวง หรือเพิ่มนัดหมายในปฏิทิน เดินรอบสระแก้วตอน5โมงเย็น
อือหือ
การได้ลองทำแบบนี้ด้วยตัวเองจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่า AI ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือผู้ช่วยส่วนตัวที่พร้อมใช้งานอยู่แล้ว
อืม มีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ดิฉันเพิ่งเคยเห็นในเอกสารนี่แหละค่ะ คือการสรุปแชทใน Line Open Chat ที่มีสัญลักษณ์ AI เล็กๆ มันสามารถย่อยการคุยกันยาวๆ ของคนเป็นร้อยให้เหลือแค่ไม่กี่บรรทัดได้ อันนี้น่าจะช่วยประหยัดเวลาชีวิตไปได้เยอะเลยนะคะ
ระบบบริหารลูกค้าสัมพันธ์ที่เรียกว่า CRM ที่ใช้ AI วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า เพื่อให้ฝ่ายขายหรือฝ่ายการตลาดเข้าใจลูกค้าแต่ละคนได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
เพื่อปรับปรุงบริการอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันทางธุรกิจ
ฟังมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกว่า AI มันเก่งมากๆแล้วนะคะ แต่ว่ามันมี AI อีกแขนงหนึ่งที่ช่วงปี 2 ปีมานี้บูมมากๆ แล้วก็ดูเหมือนจะล้ำไปอีกขั้นเลย นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า generative AI ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถ้า AI ที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ มันเก่งในเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูล generative AI คือการก้าวกระโดดไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาได้เอง
สร้างสรรค์เลยเหรอคะ
ครับ มันคือเทคโนโลยีที่สามารถสร้างข้อมูลใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ เพลงหรือวิดีโอ ที่ผลลัพธ์ออกมาดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ซับซ้อนจนแทบแยกไม่ออกเลยว่า คนหรือ AI เป็นคนทำ
แล้วเบื้องหลังพลังมหาศาลขนาดนี้มันคืออะไรคะ มันคิดเองได้จริงๆเหรอคะ
เบื้องหลังพลังของเครื่องมืออย่าง GPT หรือ Gemini เนี่ยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าโมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือ Large Language Models
LLM ที่เขาเรียกกัน
ใช่ครับ LLM ลองจินตนาการว่ามันคือสมองดิจิตอลที่ได้อ่านหนังสือ บทความ แล้วก็เว็บไซต์เกือบทั้งหมดบนโลกใบนี้เลย มันไม่ได้คิดแบบมีจิตสำนึกเหมือนมนุษย์นะครับ แต่มันเรียนรู้ความสัมพันธ์ แล้วก็รูปแบบของข้อมูลจำนวนมหาศาล จนสามารถคาดเดาและสร้างสิ่งต่างๆ ออกมาได้อย่างสอดคล้องและสมเหตุสมผลอย่างน่าทึ่ง
เหมือนมีนักศึกษาที่อ่านหนังสือมาทั้งห้องสมุดอยู่ในคอมพิวเตอร์เลย ในเอกสารก็มีตัวอย่างการใช้งานที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะคะ อย่างการใช้ GPT เขียนบทความเรื่องแมลงวันลายหรือ Black Soldier Fly นี่คือมันเขียนให้ทั้งบทความเลยเหรอคะ
ใช่ครับ สามารถสั่งให้มันเขียนบทความ สคริปต์วิดีโอ หรือแม้กระทั่งอีเมลตอบกลับลูกค้าได้เลย ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็มีโครงสร้างและข้อมูลที่ครบถ้วนในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเอง
โห
นอกจากข้อความแล้วก็ยังมีการสร้างภาพ แค่เราพิมพ์คำอธิบาย หรือที่เรียกว่า prompt เข้าไป
พร้อม
ครับ เช่น นักบินอวกาศขี่ม้าอยู่บนดาวอังคาร AI อย่าง Midjourney หรือ DALL-E ก็จะวาดภาพนั้นออกมาให้เราได้เลย
อย่างกับมีเวทมนต์เลย แล้วเรื่องเสียงล่ะคะ เห็นในเอกสารมีพูดถึงด้วย
ด้านเสียงก็น่าทึ่งไม่แพ้กันครับ มี AI ที่สร้างเสียงพากย์ได้เป็นธรรมชาติมาก ๆ อย่าง Botnoi Voice ซึ่งในเอกสารมีเกร็ดเล็ก ๆ บอกไว้ด้วยนะว่า เสียงบรรยายในสไลด์ประกอบการเรียนชุดนี้ บางส่วนก็สร้างมาจาก Botnoi Voice นี่แหละครับ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ จริงเหรอคะเนี่ย
ครับผม
แสดงว่าเสียงที่เราได้ยินกันในสไลด์ตอนแรก ๆ บางทีอาจจะไม่ใช่เสียงคนจริง ๆ เหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะไม่ใช่
โห ดิฉันนึกว่านั่นคือเสียงอาจารย์ผู้สอนเองซะอีกค่ะ ทึ่งมากเลยนะเนี่ย
ครับ มันแนบเนียนขนาดนั้นเลย แล้วมันยังไปไกลถึงขั้นสร้างเพลงใหม่ ๆ ได้ด้วย AI อย่าง Suno เนี่ยสามารถแต่งได้ทั้งเนื้อร้อง ทำนอง และก็เสียงร้องเลยทีเดียว
โห
หรือถ้าเรามีบทความที่เขียนโดย GPT มีเสียงพากย์จาก Botnoi Voice เรายังสามารถเอาทั้งหมดไปใส่ใน AI สร้างวิดีโออย่าง Pictory เพื่อสร้างเป็นคอนเทนต์วิดีโอที่สมบูรณ์ได้ในเวลาไม่นานเลยครับ
โอ้โห พอได้ยินแบบนี้แล้วมันทั้งทึ่งทั้งน่าตื่นเต้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ดิฉันอดคิดไม่ได้ว่า ถ้า AI ทำได้แทบทุกอย่างแบบนี้ มันจะมีผลกระทบอะไรตามมาบ้าง มันดูเหมือนจะดีเกินไปจนน่ากลัวนิดๆนะคะ
เป็นข้อกังวลที่สมเหตุสมผลมากครับ เพราะทุกเทคโนโลยีที่มีพลังสูงเนี่ยย่อมมาพร้อมกับความท้าทายและความรับผิดชอบที่สูงตามไปด้วย ในเอกสารก็ชี้ให้เห็นประเด็นนี้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะความท้าทายจาก generative AI
มีอะไรบ้างคะ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
หลักๆ เลยคือการรักษาความเป็นจริงครับ เพราะข้อมูลที่ AI สร้างขึ้นมาอาจจะไม่ถูกต้อง100%หรือที่เรียกว่า hallucination
Hallucination.
ครับ มันอาจจะแต่งข้อมูลขึ้นมาเอง เพื่อให้คำตอบดูสมบูรณ์ดังนั้น เราจะเชื่อทุกอย่างที่ AI บอกโดยไม่ตรวจสอบไม่ได้เด็ดขาด ประเด็นที่ 2 คือเรื่องลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะผลงานที่ AI สร้างขึ้นมา มันเรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมหาศาลที่มนุษย์สร้างไว้
แล้วใครคือเจ้าของผลงานตัวจริงล่ะคะ
นั่นแหละครับคำถาม เรื่องนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้างเลยครับ
แล้วก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการเอาไปใช้ในทางที่ผิดใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ นั่นคือความท้าทายข้อที่ 3 คือการนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม เช่นการสร้างข่าวปลอมหรือ fake news การสร้างภาพหรือวิดีโอปลอมเพื่อโจมตีผู้อื่น หรือที่เรียกว่า deepfake ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายและน่ากังวลมาก
ฟังดูแล้วก็เป็นดาบสองคมจริง ๆ นะคะ แล้วในฐานะผู้ใช้งานเราควรจะมีหลักยึดอะไรในการใช้เทคโนโลยีนี้บ้างคะ
ประเด็นวีทำให้เราต้องมองภาพใหญ่ขึ้นไปสู่เรื่องของจริยธรรม AI ครับ ซึ่งในเอกสารสรุปหลักการสำคัญไว้ 4 ข้อที่ผมคิดว่าดีมาก และทุกคนควรตระหนักไว้เลย 1 คือ ความโปร่งใสหรือ transparency คือระบบ AI ควรจะอธิบายได้ว่ามันตัดสินใจเรื่องต่างๆ ด้วยเหตุผลอะไร ไม่ใช่เป็นกล่องดำที่เราไม่เข้าใจการทำงานของมันเลย
อืม
2. ความยุติธรรมและความเป็นกลาง เราต้องระวังอคติหรือ bias ที่อาจจะแฝงอยู่ในข้อมูลที่ใช้สอน AI เพราะถ้าเราป้อนข้อมูลที่มีอคติเข้าไป AI ก็จะตัดสินใจอย่างมีอคติตามไปด้วย เช่น อคติทางเพศ หรือเชื้อชาติ
ค่ะ
3 คือ ความรับผิดชอบหรือ accountability นี่คือคำถามใหญ่เลยว่า ถ้า AI ทำงานผิดพลาดแล้วเกิดความเสียหายขึ้นมา ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
ใครรับผิดชอบ
ผู้พัฒนา ผู้ใช้งาน หรือตัว AI เอง และ 4 คือ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย หรือ privacy and security คือการพัฒนาและใช้งาน AI ต้องให้ความสำคัญสูงสุดกับการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ครับ
เป็นหลักการ 4 ข้อที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ มันทำให้เราเห็นว่า AI ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสังคมและมนุษย์อย่างแยกไม่ออกเลย สรุปแล้วมันก็มีทั้งผลดีมหาศาลในแง่การเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ แล้วก็มีผลกระทบเชิงลบที่เราต้องจัดการให้ดี ทั้งเรื่องการแทนที่แรงงาน ปัญหาข้อมูลส่วนตัว และความเสี่ยงจากการตัดสินใจที่ไม่เป็นธรรม
ถูกต้องครับ เป้าหมายของการเรียนรู้เรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าเราทุกคนจะต้องกลายเป็นโปรแกรมเมอร์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคนะครับ แต่คือการเป็นผู้ใช้ที่รอบรู้หรือ informed user ครับ
ผู้ใช้ที่รอบรู้
ครับ คือเป็นคนที่เข้าใจทั้งศักยภาพและข้อจำกัดของมัน สามารถตั้งคำถามที่ถูกต้อง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเชื่อ เมื่อไหร่ควรตั้งข้อสงสัย และเลือกใช้เครื่องมือเหล่านี้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิต และการทำงานของเราได้อย่างมีความรับผิดชอบ
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ จากการเดินทางที่เราคุยกันวันนี้ ตั้งแต่คำถามแรกของอลันทูริงจนมาถึงเครื่องมือสร้างสรรค์สุดล้ำที่อยู่ในมือเรา และปิดท้ายด้วยประเด็นด้านจริยธรรมที่ต้องขบคิดกันต่อ
มันคือการเตรียมความพร้อมเพื่ออยู่ร่วมกับเทคโนโลยีที่จะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในอนาคตของเราครับ
และเพื่อเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยแล้วกันนะคะ ในเมื่อ AI สามารถเรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ดนตรีหรืองานเขียนจากข้อมูลทั้งหมดที่มนุษย์เคยสร้างมาคำถามที่น่าสนใจก็คือ อนาคตของความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นของมนุษย์จริง ๆ จะหน้าตาเป็นอย่างไรต่อไป เทคโนโลยีนี้จะปลดปล่อยให้เราไปสร้างสรรค์ในรูปแบบใหม่ ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือมันจะเข้ามาเปลี่ยนนิยามของคำว่าผู้สร้างสรรค์ไปตลอดกาล